ก็ได้ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากเมื่อกี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเรามีแค่2-3คนนะคะก็ขึ้นมาเป็น130กันเลยค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะเมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์เคมมขีดฉีเห็ดกันแล้วค่ะสําหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่เข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถที่ข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะก่อข้อมูลตามนี้เลยค่ะชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะก็ไม่จําเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะแล้วก็มาเลือกบนหมู่ตรงนี้นะคะเราจะเลื่อนลงมาค่ะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมนะคะบริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะอ่านดูได้เลยนะคะอยากได้อันไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นคําอธิบายนะคะเป็นคําอธิบายของบริการเนาะก็สามารถอ่านดูกันได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะเปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยค่ะแล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ <S <S นำมาใส่แถบเลยแล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่มหนึ่งรอคนค่ะข้างล่างนะคะก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อเคลื่อนแถบสีเขียวแบบนี้นะคะแสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะและสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด4ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาทต่อครั้งมาเติม1,000บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก2%ค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะแล้วก็สามารถคีิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะแล้วก็ดําเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นชิลเพคค่ะก็เติมขันต่ำ20บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน100,000บาทต่อครั้งมาเติม5,000บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก5%ค่ะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็มาเลิกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะอยากสแกนจ่ายหรือผ่าน t r u e Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะอันต่อไปอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนิน ประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทาการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่มันการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดําเนินการอยู่นั่นเองนะสําหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตามนี้เลยค่ะเราก็จะกลับไปที่คําสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ช่องทางตรงนี้ด้วยกั ะะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะช่องทางที่2ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะสามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะพิมพ์คําว่า a d d k m มเดก็ได้ค่ะส่วนตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะเราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อนะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก,กดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ค่ะ เมน,นูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีกห้าปอร์เซ็นด้วยนะคะก็ได้เยอะอยู่นะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ facebook ของเรากันนะคะไปดูยอดคนดูไลฟ์สดเนาะ ก็ได้ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากเมื่อกี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเรามีแค่2อถึงสคนนะคะก็ขึ้นมาเป็น130กันเลยค่ะก็ดําเนินการไวมากๆเลยเนาะเราสั่งซื้อไปเมื่อกี้ไม่ถึง2อถึงสนาทีเองนะคะก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะหากมีเกินไปนอย,ยอดก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยค่ะเขาก็มีการแถมให้เราด้วยนั่นเองนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ k m MM ม h ีเฮดค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสําหรับวันนี้ใครสนใจหรือได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถที่เข้ามาใช้บริการกันดูได้เลยนะคะหากวันนี้ผู้ผิดประการใดไปหรือมีเสียงรบกวนก็ขอภัยไว้ณนะที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสําหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ